เราจะพูดถึง funtional drink ถูกไหม
อืม
คือน้ำที่เพิ่มประโยชน์ให้ละกัน อันนี้กูจะหนัก
อืม อ่ะนะที่ว่าประโยชน์ให้ต้องบอกก่อนว่าก็จะมีอยู่ในร้านสะดวกซื้อคุณจะเห็นอยู่แล้วนะเติมวิตามินโน่นนั่นนี่เติมวิตามินซีเติมซิงค์เติมอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันทำให้เราสะดวกมากขึ้น แต่สำหรับผมนะถามว่ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นไหมต้องบอกก่อนไม่ มันไม่ได้ทดแทนทั้งวันของคุณได้ และคุณกินน้ำวิตามินอย่างนั้นอ่ะ
อืม
3.7 ลิตรเลยระวังนะกินนานๆคุณจะได้วิตามินกลุ่มนั้นเยอะเกินไป
อืม อืมอืมอืม
อาจจะมีผลเสียต่อร่างกายเช่นเดียวม็อกเทลเนี่ยจริงๆมันคล้ายๆค็อกเทลแต่เพียงแต่มันไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
และถ้าเราดูส่วนผสมจริงๆมันก็จะเป็นน้ำผลไม้ น้ำสมุนไพร
ใช่
ซึ่งอยู่นั้นเขาบอกว่าเทรนด์เนี่ยในต่างประเทศได้รับความนิยมมากขึ้น คนสนใจมากขึ้นพูดง่ายๆคือเขาแทบจะลดค็อกเทลและกินอย่างม็อกเทลมันเป็นน้ำผลไม้มันมีประโยชน์อยู่แล้ว แต่ใครที่มีปริมาณน้ำตาลสูงอันนี้ต้องระวังนิดนึง
อืม
แต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเมื่อเหมือนคุณกินน้ำสมุนไพรมันมีประโยชน์อันนั้นนะมันหมายความว่าเทรนด์เรื่องของสมุนไพรมันกลับมาอีกแล้ว
อืม
มันมาอีกแล้ว
แต่มาในรูปแบบของเครื่องดื่มนั่นเองก็แยกจาก
ถูกต้อง
funtional drink ตอนแรกแหละมันคือน้ำบวกวิตามินหรือแร่ธาตุอันนี้คือมาในรูปของม็อกเทลคือน้ำบวกกับ herb
แต่ก่อนที่จะข้ามไปเรื่องถัดไปอยากให้คุณระวังว่าถ้าเรากินน้ำสมุนไพรแล้วบอกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์กินกินกินแต่ปริมาณน้ำตาล 10% 25% คุณต้องดูนิดนึงคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์คุณจะได้น้ำตาลไง